ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
คุณรู้สึกยังไงกับครูในโรงเรียนนี้
กับผมก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นลูกศิษย์ ครูในโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดสำราญนิเวศแห่งนี้ ที่คอยอบรมสั่งสอนกับผมมาตั้งแต่สามัญศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ ให้เป็นเด็กดีของครูบาอาจารย์
แล้วคุณรู้สึกยังไงที่ได้เรียนกับท่าน
ก็รู้สึกอบอุ่นดีใจ ดีใจ แต่บางวันก็ อาจจะหงุดหงิดเพราะอากาศร้อน
จะตอบแทนคุณครูทุกท่านอย่างไร
ผมก็จะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของครูบาอาจารย์ ทำตัวน่ารักน่ารัก
แล้วสุดท้ายนี้ คุณมีอะไรจะฝากถึงคณะครูทุกท่าน
ก็ ขอขอบพระคุณครูที่คอยอบรมสั่งสอนกับผมมาตั้งแต่ ตั้งแต่สามัญศึกษาปีที่หนึ่ง ให้เป็นเด็กดี มีความรู้มีความสามารถ ในด้านต่างๆ กับผมก็ ผม ผมรักครูครับ